ตานี้เป็นสามสามช่างเป็นแน่
ช่างเป็นภาษาเหี้ยอะไร
โอ้ย
เฮ้ยเท่
โอ้ย
ZEEGANO ยาวาซีฮาโลโล
ทีเดียวเลย
เหี้ยอะไรของมึงวะเพื่อน
ไม่รู้
มีอันตีเลย
โอ้ยปืนกูดีดไปไหนวะ
ตายหาตายหา
แปดสิบแปดสิบอยู่อยู่ซีแปดสิบไอ้สามต้องไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้มันไม่ได้เดินไปทางเอเฮ้ยประตูประตูประตูกลับมาทำเชี่ย
ฮัลโหล
ไม่ได้กินอันติไง
เฮ้ยอยู่ประตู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 
ไม่มันเปิดประตูมึงนึกว่าเดินเข้าไปเลยเว้ย
เมื่อกี้อาโทรมาเมื่อกี้อาโทรมา
ดิ้งดิ้งดิ้งเฮ้ยเคยสอนมึงกลัวตัน
ไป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 
ลบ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 
ไม่นะ
การมีกูมีมึงไหม
กัดเขาต้องดันไว้กัด
ตั้งแต่ตาที่แล้วเลยเฮียไอตาเอ็กแท็กตาสุดท้ายไอ้เฮีย
หลบไปหลบไป
แม่งแพนไม่สนใจเพื่อนเลยว่าเพื่อนอยู่สามคนอยู่ไซส์สี่
หนีเลยหาจุดตูดกลัวจัด
ระวังหน้าสั่นนะ
เอาเอาแล้วนี่ผม
เฮ้ยเฮ้ยพอละมั้ง
พอคุยอะไร
สโมปิดก่อนเลยพวกมึงอ่ะ
พอเฮ้ยมึงจะมองมองอะไรอ่ะ
ซีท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 ีซีซีซี
โอ้ยบีเฮียพวกมึงเอ้ยอ้าวยานจนแม่งออกไปนู่นน่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอาแล้ว
บอมมัน drop อยู่ไอ้สัตว์
ช่วยด้วย
บอมมัน drop อยู่นี่ไอ้ลูกกะหรี่หีดำนี่ก็
One enemy remaining.
อ้าวนี่คือตลกไอ้เหี้ย
อยู่ในไซส์สี่
เอเอ
แล้วอยู่ในไซส์สี่
เอ้ยคอลิงเอ้ยคอลิง
เฮ้ยมาดิคุย
ไอ้เหี้ยไม่แถบหัว
เกมเฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรสุด
เฮ้ย
ไปเล่นเน็ตไปกับกูบ้าง
กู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 
เอาแล้วไหนไม่เอาไปเล่นอ่ะ
เออในแม่น้องไม่เล่นเหรอ
ขอเจ็บผมไม่ลาเพื่อนทำไมวะ
กูดูความผิดกูดิ
ความผิดมึงไงเหี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมทำไมมึงไม่ว่ามูมากวะกระโดดเข้าไซส์อ่ะ
กูเองกูเอง
หน้าที่มันอันนั้นน่ะมันตัวเปิด
เอ้ยกันไม่ต้องไม่ต้องกูเองเพื่อน
คือเป้ามันอยู่ตรงตัวมันเลยแต่มึงกระโดดแต่มึงเสือกแบบโยกมึงเล่นแบบ เล่นลิงลมอ่ะเหี้ย
ไอ้เหี้ยกู
ก็มันชักอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่โดดแล้วโดดไปเจอแต่ตัวดักสัตว์ยาอ่อน
โอ้ย
มึงมันเอ๋อพวกวะ
ไม่ไงมัน
นี่ไง
โอ้ยควายเหี้ย
เฮ้ยแล้วทำไมกูโดน
อ๋อ
เฮ้ยลูกซองลูกซองไอสัตว์เอาหมดละ
แม่งมีตังค์เจ็ดสี่พันแปด
ไอ้เหี้ยดีว่ะ
เอาก่อนเอาไปหมด
ปืนดีๆมีบ้างไหมเฮ้ย
เฮ้ย
มันจะดันมาปะ
มันถือออฟนะระวัง
นี่ไง
เอ้ยแฟต
พ่อมึง
มันกลัวหลบซ้ายเว้ย
มันอยู่ขวาในไซส์อะตรงเนี้ย
ไอ้บูม
เจ็ดเหรอเจ็ดเหรอ
เขามีแฟลชเอ้ย
ทะลุด้วย
โดนได้ยังไง แล้วหัว
เออของหน้า
ถือแฮมเบอร์เกอร์
อ่า
โอ้ยหยุดหยุด
ไม่ใช่มันดูดีอย่างวะไอ้เหี้ย
รีบพูดดิสัตว์หิวไข่โปรตีน
แอตตาดิฟเยส
โอ้โหเก่งเกินตาดิ
ฟักเฟิร์สไทม์แอตตา
ด้วย จี พี เอส
เอ็กโกดิฟเดียว
เอาไป
มันต้อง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 ด่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยยี่ห้าคิว
ที่เขาเอะอะเขาถุยน้ำลายอย่างเดียวเลยนะไอ้เหี้ย
ชี้เป้าตัวนี้เลยอ่ะ
มึงจะเลี้ยงมันทำไมวะแมงมุม
เจ็ดเดี๋ยว เธอเล่นเจ็ตหรือเปล่า
อะไรอะแบบอะไรแบบโง่อีกแล้ว
แบบบายบายบี
เออไม่เธอจะเล่นอะไรอะ
ถ้าเธอเล่นเจ็ตเขาเล่นจิโกะ
เอ้ยเธอไปเล่นเกมของไป
ทันไหม โอเค
โอ้เยี่ยมพอดี
What do you mean
โอ้ยเขาจะเป็นเป็นดูเลยจริงๆเหรอ
ถูกนั่นคือตำแหน่งไหนของแกเสียโน
แล้วตอบถูกตัวสองคนด้วย
ถูก
ส่วนฉันจะไปนั่งเดินไล่ฆ่าเดินอย่างไม่ใช่
ดูดิ
สมองสมอง
เลือกเลน่าโปรไฟล์เลน่าราชาเลน่า
โคตรพ่อโคตรแม่เลน่าเลน่าก็ไม่ชื่อเลน่าด้วยอีกนี่นะ
สายด้านสายด้าน
โอ้ย ไอ้เชี่ยกูจะไปยิงซ้ายให้ขวาเสือกออกมาอีก
คิมออฟมึงแม่ง
ยังไม่ได้ยิงเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
ทำไมมึงมึงนี่มันเขี้ยจริงคิม
สร้างความตื่นเต้น
ตื่นเต้นทำไมวะกูไม่ต้องการ
เอ้ยตั้งทำไม
มึงไอ้แค่แค่แค่อิมมอร์ทัลกูก็สยองวะ
มีแฟนนะ
สโมก
หนึ่ง
สองสาม
ไปไอ้บอลตายไอ้บอลตาย
ตายแล้ว
เฮ้ยกูไม่ไงกูอีกูอีกูผีกูผี อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูยังโดนยิงวะไอ้ลูกกะหรี่
ยังไม่ได้แทนนะ
เฮ้ย
หายเรากลางด้วยถ้าหายเงี้ย
กดผิด
เจอเฟดเจอหายเจอหาย
สวย
หายเฮียไม่เจอ
เฮ้ย
เฮ้ยถืออะไรเอาเปล่า
เจอแล้วเจอแล้ว
เออไอ้เหี้ยดีนะมันยิง
เฮ้ยเก็บเอามาเข้าความตื่นเต้นเลย
ไม่
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวมันจะตื่นเต้นไปหน่อยไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
ตายไป
สามตัวเลยนะเว้ย
โนโนโน
เฮ้ยดีเทดีเทนั่นดีเท
ไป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 
เธอเข้าไม่ได้เธอโอ้ อ้าตาตาเกียว
สัตว์
ใครเป็นเหี้ยอะไรวะ
สองนาทีเลยไอ้เหี้ยผมยาว เห็นมึงเหรอวะไอ้เหี้ย เพื่อนกูแบบเอาอีก
เพชรลายในเงามืด กูจะฆ่าลายในเงามืดไอ้สัส
มือปืนไรเงา
เออแรบ
ไปตายกัน
เออ
เซฟนี้เอ้ยวางนี้วางนี้วางตอนนี้
คุยแปด
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
มีเอลโบ
โอ้กูว่าแล้วไอ้เสียงใครเดิน
เอลโบฮุกก้า
บ้านบ้านตัวหนึ่ง บ้านบ้านบ้าน เฮ้ยธนาโท เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
ทีมมึงแม่งโหดว่ะเฮียมึงแม่งหำทองคำว่ะ
โหดจังเลยเฮ้ยโอ้โห Sheriff
เฮ้ยโอ้โหเจอรีไม่มีเพื่อนเหมือนเข้าแมว
ฮุก้ามาเถอะฮุก้ามา
บูมึงส่งของพออย่าพีคขอร้อง
ช่วยด้วย
พวกแม่งตายชัวร์
ซัพพอร์ตอยู่ตัวเธอ ฮุก้าท้ายฮุก้าฮุก้า
ไม่บูมตาย
ว้า
นี่ไง ต้องเสียปืนให้ได้หรือเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เอาจะปืนกระสุนหมด
เฮ้ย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 
กลางกองเขียวกองเขียวกองเขียวกลาง
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแปลกๆโอ้ยคิมคิมสามนัดคิมตั้งตัวก่อนคิมตั้งตัวก่อนโอเค
เหี้ยมันคมจังวะ
ทำไมมันดูมันเหมือนจะแพ้ไปวะ
ดูเพื่อนกูดิ
อะไรแพ้อะไร
ดิฟเฟอเรนต์ไอ้เหี้ย
เคเอเคเอเคนี่แหละสุดผมไม่ยังอยู่
ลบร้อยสามสองมึงเจอกูมึงมานี่มึงมานี่
เฮ้ยมึง
ว้ามาตัวใครว้าวะ
กูกูกู
มือมึงเนี่ยกัดมือมึงเนี่ย
มึงมานี่ดิ
เอ้ย
อ้าว เอ้า
ลาก่อน หรือแม่งเลยที่เป็นทอมเนี่ย
น่ามี A นะเธอน่ามี B นะเพราะ B มันนี่มีมีหน้าเขาตัวนึงตัวนี้สอง
สวย เดี๋ยวควายโง่ตัวเดียวล่าเลยล่าล่าล่ามันล่ามัน
เก็บไป
สวย
ติดติดคีย์บอร์ดไอ้เหี้ย
เจ็ดร้อยสี่อยู่แล้ว
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
บีมอยู่แล้วนี่ล่าสุดอยู่แล้วสองเลยฝั่งแรมสองเลยฝั่งแรมสองเลย
แรมคู่
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
ตัวนี้ร้อยสี่
อย่ามั่ว
สวยเรียบเลย
สวยอย่ามั่วอย่ามั่ว
อย่างสวยงาม
อิ่มได้ไหมเขียนว่าอิ่มแล้วก็
แล้ว
แล้วก็มาถอ จี จี
มันมันเป็นคนดีจังวะไม่กล้าพิมพ์เลย
ยิ้มว่าเป็นคนไม่กล้าพิมพ์